เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้พี่น้องผมสีมันแนะนำวิธีการเอาชุดเสื้อสูบแหวนลูกสูบใส่กันแล้วก็มาใส่ในชุดตัวเครื่องตัวนี้ครับนะครับ มันสิมีอยู่สองวิธีนะครับที่ว่าช่างซ่อมทั่วไปหรือว่าคนใส่หรือเครื่องทั่วไปที่ว่ามักนิยมใส่กันนะครับเดี๋ยวผมสิมาคลิปนี้ผมสิบอกแค่วิธีเดียวเด้อครับนะเบิ่งครับเบิ่ง ครับผมแบบไหนที่ว่าคนนิยมนะครับแบบช่างซ่อมทั่วไปนิยมทำกันเยอะที่สุดก็คือว่าเอาลูกสูบนี้มาใส่ในเสื้อสูบก่อนใส่แบบนี้ปั๊บเข้าไปแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปให้มันเหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็เอามาใส่กับก้านของเวียงแบบนี้ครับแล้วก็เอาสลักยัดปึ๊บกดลงไปนะครับแบบนี้ช่างทั่วไปที่นิยมเฮ็ดกันนะครับผมเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเอาลูกสูบนะครับเอาลูกสูบมาใส่กับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็สลักเข้าไปปั๊บแล้วค่อยนำเสื้อสูบมาใส่ทีหลังนะครับแต่ว่าแบบนี้ส่วนมากคนบ่ค่อยนิยมเฮ็ดกันนะครับเพราะว่ามันสิใส่ยากนิดนึง แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมว่าเฮ็ดง่ายทุกวิธีนะครับนะ <laughs> บอกว่าคือหมูเด้ ผู้ขานี่ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิแนะนำวิธียอดฮิตนะครับเนาะที่ว่าคนนิยมทำเยอะที่สุดก็คือการเอาลูกสูบมาใส่นี่แล้วก็ยังเอามาใส่นี่เนาะมาครับเริ่มกันเลยครับ มาเบิ่งกันเลย ก็ให้เตรียมสลักนี้ไว้ครับเอามาวางไว้ใกล้ๆครับผมมันจะได้บ่หายากครับก็จะมี ตัวนี้ตัวหนึ่งครับคลิปล็อก2อัน ไอ้ท่อลมโคลีให้ใส่เลยเด้อครับเด้อสมมติว่าเจ้าสิเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่นะครับ ถ้าเจ้าไปใส่ตัวนี้แล้วเขาจะมาใส่ท่อลมโคลีทีหลังนี่มันสิใส่ยากนิดนึงครับเนาะ ให้ใส่แบบนี้ก่อนครับ ใส่กาวบอลท่าแล้วก็น็อตขันยึดสองข้างแบบนี้เรียบร้อยก่อนนะครับเขาจะมาใส่อันตัวนี้ทีหลังอ่ะ โอเคอันนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นของใหม่ครับเสื้อสูบแหวนลูกสูบใหม่นะครับผมมา ผมก็สีเอากาวอุปแมนว่าเพชร <laughs> เอาน้ำมันครับ น้ำมัน2ทีครับนะน้ำมัน2ทีมาชโลมลูกสูบก่อน ชโลมให้ทั่วเลยครับ ใส่ให้ทั่วเลย ครับผม ไอ้แหวน ไอ้มากนี่ยังไม่ต้องไปจัดนะครับ ยังไม่ต้องไปจัดมาร์กนะครับว่าแบบไหนครับให้ใส่น้ำมันไปก่อน ให้หมุนหมุนหมุนสีก่อนครับเดี๋ยวตอนเขาที่ใส่เสื้อสูบเขาก็ยังมาจัดทีหลัง ตอนจะใส่เสื้อสูบเราค่อยมาจัดให้มันตรงมาร์กทีหลังนะครับ ผมก็สิเว้าไทยผสมลาวไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่ได้ เข้าใจกันทั้งสองภาษาเลยเนาะ <laughs> ครับหมุนให้มันคล่องครับนะ ให้น้ำมันสองที่มันเข้าไปในร่องแหวนครับแล้วก็ให้มันรอลื่นดีๆก่อน ประมาณนี้ครับ โอเคมาต่อไปเราก็มาใส่เอาน้ำมันมาใส่เสื้อสูบกันครับทีนี้ตัวนี้ว่างก่อนนะครับ ใส่ชุ่มเลยนะครับใส่ชุ่มเลยนะครับใส่ให้เยอะๆเลย เอาให้เปียกเลยครับ ใส่เข้าไป ใส่เพื่อหยังตีเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้มันหล่อลื่น โอเคผมก็ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะอ่ะ บาทที่นี่ต่อไปครับต่อไปเดี๋ยวผมสิเอาตัวนี้ออกก่อนครับไม่ใช่ได้บอกเกะกะเนาะ ต่อไปนะครับให้เราเอาไอ้ ให้ใส่กิ๊บล็อกขาหนึ่งก่อน ให้ใส่ขาไหนจี เดี๋ยวเด้อผมสิจินตนาการเด้อ ผมสิเอาไปเอาลักษณะนี้เด้อครับเด้อ ไอ้ มากนี่มันจะหันไปทางท่อเสียนะครับมากตัวนี้นะ เนี่ยมากตัวนี้ครับ หันทางท่อเสียท่อเสียอยู่ฝั่งไหนครับท่อเสียอยู่ฝั่งนี้นี่ครับท่อเสีย เพราะฉะนั้นมากที่ไปฝั่งนี้นะครับนะ แบบนี้ครับซุบเข้าแบบนี้เด้อ มาที่นี่ให้เขาเอาไอ้ กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกมาใส่ ฝั่งหนึ่งก่อนที่ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ที่ใส่ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ผู้ใดถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าผมถนัดฝั่งนี้นะครับก็เอากิ๊บล็อกมาใส่ก่อนหนึ่งตัวเดี๋ยวก่อน ขยับพื้นที่ก่อนครับ เอาสลัก กิ๊บล็อกตัวนี้ครับนะ ใช้เป็นครีม ครับ ใช้เป็นครีมไอ้ปากแหลมนะครับผม จับแบบนี้ ครับ แล้วแต่ถนัดได้ครับผมนี่ถนัดลักษณะนี้ครับสร้างกันโคนี่ถนัดเพื่อกันครับวิธีการจับกิ๊บล็อกกับที่คือกันนะครับ ก็ให้ใส่ไปเลยครับผม ครับใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวก่อน คาบให้แน่นครับจับให้แน่นนะครับ ผมคิดว่างกับพื้นกว่าผมถนัดแบบนี้นะครับเนาะ กดประคองหมุน นี่ครับเห็นไหม นี่ครับมันจะลงล็อกมันครับใคร พอลงแล้วก็ให้ใส่ไขควงปากแหลมเนี่ยคาบแล้วก็หมุนแบบนี้ครับแบบที่ผมกำลังหมุนในเบื้องต้นนี่นะครับทดสอบว่า มันลงในล็อกดีบ่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ แบบนี้ นี่ครับเห็นบ่เนี่ยไปฝั่งนี้บ่ครับนี่ ครับผมแบบนี้นะโอเคนะครับต่อไปเราก็มาใส่นะครับใส่เสื้อสูบนะครับผมเอาใส่กันไปก่อนแต่ว่าก้อนนี้ใส่เสื้อสูบให้จัดแหวนก่อนนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันเป็นแห้งๆเนาะเดี๋ยวผมใส่น้ำมันอีกหน่อยก็ได้พี่น้อง ผมเอามือจับเมื่อกี้มันเริ่มแห้งนิดนึงครับ มันใส่ชุ่มเลยครับผมเนาะ ใส่เยอะๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดแหวนก่อนครับนะครับตรงมาร์กมันเนาะแบบนี้ครับผมมีมาร์กตรงกลางสินะครับดันมือตรงกลางตรงนี้นะครับเนาะ แล้วที่นี่ก็เอามาใส่เสื้อสูบนะครับ วิธีการจับนะครับให้เอามือนี่บีบจังซี่แล้วก็มือนี่กับมือฝั่งนี้กับ บีบจังซี่นะครับต่างคนต่างบีบนะครับ ผมสิเริ่มบีบก่อน บีบแต่เมื่อนี้ก็บีบออกไปสิครับ บีบให้ปากแหวนมันเข้าหากันสินะครับเนาะบีบ บีบแน่นเลยนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้เบิ่งเด้อครับ ไอ้มาร์กนี่มันต้องอยู่ระหว่างกลางแหวนแบบนี้นะครับเนาะ ให้เบิ่งนำถ้ามันบ่กลางเดี๋ยวเราขยับมานิดนึงเดี๋ยวก่อน ให้มันพอดีเลย โอเค แล้วบีบไหมครับบีบ นี่ก็บีบเข้าไป อึ๊บโอเคครับมาที่ก็ให้เอาเสื้อสูบมานะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับนี่ แบบนี้เลยใส่เข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวจัดครับ จัดซอย บีบเข้าไป จึ๊บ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  สังเกตว่าแหวนตัวด้านในมันที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตัวนี้นี่ตัวด้านนอกนี้ ก็ให้เข้ามาจัดนะครับใส่เล็บมือหรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีเล็บมือก็หาให้ควงนะครับ นี่อย่างที่ก็ได้แต่ว่าผมสิใส่เล็บมือดีกว่าผมถนัดเล็บมือ เล็บมือกดนะครับกดเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปจังซี่ มือนี้ดันมือนี้สิกด ครับแบบนี้ครับนะ แล้วก็ขยับอ้อมแบบนี้ครับกดดันเข้าไปจังซี่ ขยับอ้อมมานี่อีกครับกดนี่อีกนี่เห็นบ่นี่ กดจึ๊บนั่นครับ โอเคครับ มันนี่ก็ล็อกมันนี่ก็ขยับเข้าไปอีกนิดนึงครับ ประมาณนิดนึง โอเคครับผมจะเอาไปแค่นี้ก็พอครับ นี่ครับเอาไว้แค่นี้ก็พอนะพี่น้อง ครับ มันก็ได้ลักษณะนี้เนาะ ครับผมเห็นว่า ครับ ไอ้พยายามตอนใส่ลูกสูบนี่ ให้พยายามสังเกตให้ตัวนี้ให้มันตั้งฉากได้พี่น้องนี่ครับเนี่ยให้มันตั้งฉากกับขนานกับไอ้เสื้อสูบแบบนี้ครับ บ่แม่นว่าให้มันเบี้ยวบางทีเด้ให้มันตั้งฉากครับ แบบนี้ มันดิใส่ง่ายนะครับ ต่อไปเราก็เอาสลักมาใส่นะก่อน สลักกับชโลมน้ำมันจะหน่อยพี่น้อง ให้มันรอลื่นครับสลักมาใส่ ใส่เข้าไปนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนเด้อ ให้ใส่ฟังที่ว่าบ่มีกิบล็อกไอ้ฟังนี่ผมใส่กิบล็อกแล้วนะครับให้ใส่ฟังนี่ผมยังบ่ได้ใส่กิบล็อกนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปนิดเดียว ใส่เข้าไปประมาณนี้ ครับคือว่าอย่าให้สลักโผล่มากสิครับให้ดันขึ้นไปประมาณนี้ครับนะ มาที่นี่เขาก็เอาไปใส่ใน การขเวียงแบบนี้เลยครับไปเบิ่งกันมาที่ นะครับเดี๋ยวว่างวันนี้ก่อนครับเดี๋ยว เฮามาเฮ็ดจุดนี้กันก่อนพี่น้องเรามาทำจุดนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่เอาปากเกนมาใส่นี่ก่อนครับใส่ตัวนี้ก่อน นะครับผมใส่ปากเกน ท่ากาบอนว่างตัวนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมสิเอาให้ฟังจักหน่อยครับสิเอาเสริมนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ ครับวิธีใส่ปะเกียนนี่แต่ละคนแต่ละคนแต่ละช่างจะทำไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับเนาะบางคนก็ที่ถนัดเอาปะเกียนนี่ใส่เขาลงไปในนี่ก่อนครับคือว่าทากาวปื๊ดอ้อมแล้วก็เอาใส่ปะเกียนลงไป ปั๊บแล้วก็ทากาวด้านบนแล้วก็ว่างไว้อย่างซี่แล้วก็เอาอัน ชุดเสื้อสูบแหวนลูกสูบมาใส่แบบนี้ แต่ว่าบางคนช่างบางคนก็จะใส่ตัวนี้ก่อนครับ คือเอากาวทาอ้อมอ้อมหม่องนี้ก่อน แล้วก็เอาไอ้ประเก็นใส่ไปปั๊บแล้วก็ทากาวด้านบน แล้วก็มาใส่นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิแนะนำวิธีการใส่แบบว่าเอาประเก็นมาใส่ตัวนี้ก่อน เพราะว่าคลิปแบบนี้ผมยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ส่วนมากผมสิเฮ็ดคลิปแบบว่าใส่ประเก็นด้านล่างนี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ตัวนี้นะครับ มา ก็มาเริ่มต้นทากาวตัวนี้ครับผม เดี๋ยวขยับตัวนี้ก่อน ก็เฮ็ดแบบใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ถามว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูก ไม่มีแบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับ อยู่ที่คนชอบสไตล์การทำแบบไหนครับเนาะ ก่อนนี้สิทากาวให้เช็ดให้แห้งก่อนเลยพี่น้อง อย่าให้มันมีคราบน้ำมันติดนะครับ ให้มันสะอาดนะครับนะ อันนี้ผมทำการเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอากาวมาใส่ได้เลยครับ ไอ้กาวบอนนี่ที่ใส่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อครับ ที่ว่าดีๆเนี่ยจักหน่อยนะครับผมเนาะ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ ฝนเริ่มสิตกแล้วพี่น้องเด้อ อาจจะเสียงดังแน่เด้อครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปแล้วก็เอาประเก็นมาใส่พี่น้อง ตอนใส่ประเก็นให้แนมนะครับ มันจะมีเนี่ย ฮูนี่มันจะเอียงมาคือกันครับนะ เดี๋ยวผมสีบเบิ่งนะครับ เนี่ย มันจะเขียงแบบนี้ เขียงแบบนี้ครับ นี่เขียงแบบนี้ครับ เนี่ย รูมันจะเขียงครับ ให้เบิ่งประเก็นครับ ให้เอาเขียงตัวเขียงใส่ลงไปครับ แบบนี้ นี่แบบนี้ครับ เห็นบ่ ครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้วางก่อนครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันก่อน ใส่ลูกปืนครับผม นะ นี่ครับผม ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่แหวนด้านข้างครับ มันมีแหวนที่แปะด้านข้าง ใส่เข้าไปสองข้างเลยครับ เดี๋ยวก่อน ถ้ามือใหม่นะครับ มือใหม่ผมแนะนำว่าให้หาผ้านะครับ มาหาผ้าอุดนี่ให้เต็มเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวอันแหวน กันแหวนมันหล่นลงไปนะครับ แต่ว่าผมบ่อุดดอก เพราะว่าผมเฮ็ดประจำครับ รับรองว่าบ่หล่นแน่นอนนะครับผม นะ จับไว้เนาะ บ่ให้มันหล่น ก็ใส่แหวนสองข้างครับ แบบนี้ ครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ มาที่เรามาใส่ชุดเสื้อสูบแหวนกันครับ ตัวนี้ผมสิตัดเสียงฝนออกครับ ฝนมันเสียงดังแฮงโพดครับ เดี๋ยวผมสิพากเอาเนาะ เดี๋ยวผมสิดันไอ้สลักออกอีกหน่อยหนึ่งครับ มันเข้าไปเลิกเกินครับ ดันออกก่อน ผมสิใส่เป็นไอ้ไขควงนะครับ น้อยๆครับ แหย่ดันออกไปครับ จึ๊กจึ๊กนี่ครับ ผมดันไป ให้มันเสมอไอ้ด้านในครับนะ ให้มันเสมอเหลี่ยมด้านในแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่ ให้มันเสมอแบบนี้ครับ นี่ครับผม ให้มันเป็นฮูแบบนี้ครับ เพราะว่าสิได้เอาไอ้ชุดลูกปืนใส่มันสิได้บ่ขวางเนาะครับเนาะ ก็เอามือจับประคองลูกปืนแล้วก็แหวนด้านข้างไว้ดีๆครับ ระวังอย่าให้มันหลุดนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ต้องระมัดระวังอย่างหน่อย เดี๋ยวมันหลุดลงไปด้านในครับ คันเฮาวางเสมอแล้วก็ เฮาก็จะเอามือดันสลักครับ ครับ ผมดันด้านพู้นครับ ดันเข้ามา จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ดันเข้ามาครับ นะครับผม ดันเข้ามาให้สุดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเล็งครับ เล็งเบิ่งนะครับ โอเค มาที่นี่ก็สิหมุนมาด้านนี้ครับ นี่ครับผม ดันตัวนี้เข้าไปครับ เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่ง นี่ครับ เมื่อกี้ผมใส่นิ้วมือดันสลักเข้าไปนะครับ มันยังบ่สุดดีครับ ให้เขาดันต่อไปอีก ประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปเราก็เอากิ๊บล็อกมาใส่ครับ สังเกตว่ามันสิมีร่องนะครับ สำหรับใส่กิ๊บล็อกเนาะ ใส่กิ๊บล็อกนะครับ นี่ครับ ครับ ผมสิจับลักษณะนี้นะครับ แต่ละคนที่จับกิ๊บล็อกบ่คือกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้ใดถนัดเด้อ แล้วแต่นะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาใส่กันครับ ใส่กิ๊บล็อก กดเข้าไปตรงๆ สิ แล้วก็หมุนครับ นี่ครับ คอแข็งๆ หน่อยพี่น้อง กำแน่นๆ ครับ พยายามอย่าให้กิ๊บล็อกมันหลุดนะครับ ถ้าหลุดกระเด็นติ้ว <laughs> หาบ่เห็นได้พวกเจ้าครับ พอใส่แล้วก็ให้เขาขยับเบิ่งว่ามันลงล็อกดีบ่ ขยับหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวาดู โอเค ลงล็อกดีแล้ว ผ่านครับ ผ่าน นี่ประมาณนี้เนาะ ครับ เรียบร้อยครับ มาขั้นตอนต่อไป เขาก็เอาอันกดลงเลยครับ กดลงเลย เพราะว่าเขาทากาวเรียบร้อยแล้วครับ กดลงไปเลย เล็งตรงๆ ครับ ขยับลงไป ชึบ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  แบบนี้ครับ ตรงบ่ กดลงไปเลยครับผม ครับ ปั๊บ นี่เห็นบ่ กึบ โอเค เราก็ตรวจสอบเบิ่งว่ามันลงดีบ่ครับ ตรวจสอบเบิ่งเนาะ ครับ ครับผม ยังบ่สนิทดี เห็นบ่ครับ อีกนิดนึง ขยับหมุนซ้ายหมุนขวานิดนึง โอเคครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปแล้วก็ขันน็อต ก็จบคลิปไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับ